หลายคนมีคำถามนะครับ เวลาที่ผมทำการซ้อมยิงปืนหรือรีวิวปืนอย่างพวกตระกูล Canik แบบนี้เนี่ยผมใช้ซองปืนอะไร โดยนี้นะครับเป็นซองยี่ห้อ FOG แถมด้วยเป็นซองนิรภัยนะผมก็คือมันจะมีห่วงสำหรับ การปืนตกการโดนแย่งปืนนะฮะปืนไม่สามารถดึงออกมาได้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เปิดห่วงนะครับโดยซองตัวนี้จะเป็นระบบแบบสปริงฮูดนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมเพื่อปลดห่วงออกมาเพื่อสามารถดึงปืนออกมาใช้งานได้ตัวซองก็จะมาพร้อมกับตัวปลดเร็วนะผมสไตล์เหมือนของ Safariland คิว เอส Frog นั่นเองบางคนก็อาจมีคำถามหรือว่าบางคนซื้อซองไปแล้วก็ถามเข้ามาว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นซองที่ผลิตจากประเทศจีนตัว Frog จีนแบบนี้มันสามารถใช้ร่วมกับอของ Safariland แท้ได้ไหมอันนี้นะครับผมใช้ mid drop ของทาง Safariland แท้นะครับผมสามารถใช้ร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหานะครับผมแน่นหนานะครับผมปลดออกมาได้ง่ายไม่มีปัญหาอะไรโดยจุดเด่นของซองตัวนี้นะครับก็คือ retention หลักๆมันอยู่ที่ไฟฉายโดยตัวนี้มันจะเหมาะกับไฟฉายของทาง Olight ถ้าคุณติดไฟฉายของทาง Olight อยู่นะผมไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ตามแต่นะผมโดยอย่างตัวนี้เป็นปืน Canik ที พี ไนน์ ดี เอ ที่หาซองได้ยากมากๆแต่เมื่อติดตั้งไฟฉาย Olight ไปแล้วเราสามารถใช้ร่วมกับซองตัวนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา